สวัสดีครับ ผม Cane Jang อ้อยพันธุ์ดีการันตีความหวานอย่าบอกใคร ที่ kbs ได้เพาะพันธุ์เพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตน้ำตาล ซึ่งกว่าจะได้ความหวานที่มีคุณภาพขนาดนี้ พี่ๆ kbs เขาทุ่มเทดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี โดยทำการวิจัยพัฒนาพันธุ์อ้อย ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถ้าอยากรู้ว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ตาม Cane Jang มาเลยถึงแล้วครับ ที่นี่ก็คืออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะที่นี่มีสภาพพื้นที่และอากาศเหมาะที่สุดในการออกดอกและเจริญเติบโต พี่ๆ kbs จึงได้รวบรวมพ่อแม่พันธุ์อ้อยไว้กว่า สองร้อย สายพันธุ์ เพื่อผสมสายพันธุ์ใหม่ๆ ให้ได้ต้นอ้อยที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการโดยก่อนที่จะผสมพันธุ์อ้อยนั้น พี่ๆ kbs จะทำการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์อ้อยจากประวัติและข้อมูลการปลูกทดสอบครับพ่อแม่พันธุ์อ้อยที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว ต้องนำมาเตรียมความพร้อมให้สวยหล่อกันอีกสักหน่อย ต้นตัวเมียต้องตัดแต่งดอกที่บานทิ้งให้เรียบร้อยซะก่อน หลังจากนั้นนำไปอบด้วยไอน้ำที่อุณหภูมิ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง องศาเซลเซียส ประมาณ ห้า นาที เพื่อทำลายเกสรตัวผู้ ส่วนต้นตัวผู้แค่ตัดแต่งใบอย่างเดียวเท่านั้นเองครับจากนั้นจึงทำการตอนก่อนนำไปแช่ในน้ำยาที่เตรียมไว้ในโรงเรือนสุดท้ายคลุมพ่อแม่พันธุ์ให้อยู่ในกระโจมเดียวกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันหลังจากผสมพันธุ์อ้อย ให้นำถุงผ้ามาคลุมช่อดอก ทิ้งไว้อีกสัก สิบถึงยี่สิบ วัน จึงตัดเก็บช่อดอกเพื่อทำการแยกเมล็ดครับ ซึ่งเมล็ดที่ได้นั้นจะนำไปเพาะไว้ที่โรงเรือนเพาะปลูก โรงงานน้ำตาลครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ยังไงล่ะครับ จากเมล็ดกลายเป็นต้นกล้าเพื่อคัดเลือกพันธุ์กันต่อไป ซึ่งมีเกณฑ์การคัดเลือกและเก็บข้อมูลดังนี้ครับ จำนวนลำต่อกอ เส้นผ่าศูนย์กลางลำ ความสูงของต้น ทรงกอ บลิก โรคและแมลง ไส้กลางลำ และความยาวปล้องครับ ได้เวลาเข้าสู่การคัดเลือกพันธุ์อ้อยที่ดีที่สุดกันแล้วล่ะครับ เริ่มต้นจากการปลูกคัดเลือกแบบต้นเดี่ยวต่อหลุม หรือที่เรียกว่าแบบกอเดี่ยว เราจะนำต้นกล้าอายุประมาณ สองถึงสาม เดือน ไปปลูกและคัดเลือกตามเกณฑ์ที่กำหนด พันธุ์อ้อยที่ผ่านการคัดเลือก จะนำไปปลูกแบบแถวและคัดเลือกพันธุ์ พันธุ์ที่ถูกคัดเลือกจะนำไปปลูกที่สถานีทดลอง และคัดเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุด ก่อนจะย้ายไปปลูกเปรียบเทียบในแปลงเกษตรกรต่อไปครับ เกณฑ์การคัดเลือกพันธุ์อ้อยจะเลือกจาก ผลผลิตดี จำนวนลำต่อกอ เส้นผ่าศูนย์กลางลำ ความสูงต้น บริก ความยาวปล้อง ซี ซี เอส หรือค่าความหวาน เปอร์เซ็นต์เส้นใย และปฏิกิริยาต่อโรคที่สำคัญครับ การปลูกเปรียบเทียบในแปลงเกษตรกร นอกจากได้ข้อมูลทางวิชาการแล้วนะครับ ยังทำให้เราทราบถึงความต้องการ ความพึงพอใจสูงสุดของเกษตรกรอีกด้วย ซึ่งพันธุ์อ้อยที่ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้ จะนำไปปลูกขยายท่อนพันธุ์หลัก เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรนำไปปลูกต่อไปยังไงล่ะครับ
เขาเรียกว่าโรคกลิ่นสับปะรด กลิ่นสับปะรดที่การที่การดู
หากรวมระยะเวลาตั้งแต่ผสมพันธุ์จนถึงคัดเลือกให้ได้สุดยอดพันธุ์อ้อยมานั้นใช้เวลากว่า ห้า ปีเลยทีเดียว และนี่คือผลงานที่ kbs ภูมิใจเสนอ อ้อยพันธุ์ kbs สี่ ที่ให้ผลผลิตดี ตอบสนองต่อการให้น้ำและปุ๋ยได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากพี่ๆ kbs จะเพาะพันธุ์อ้อยแจกจ่ายให้กับเกษตรกรแล้ว พี่ๆยังคอยให้ความรู้ในการจัดการไร่ที่ถูกต้อง ทั้งช่วยคำนวณการใช้ปุ๋ยอย่างคุ้มค่า การจัดการด้านแหล่งน้ำ การเก็บตัดอ้อยจากแปลงส่งเข้าสู่โรงงาน เพื่อผ่านกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ได้มาตรฐาน เป็นน้ำตาลทรายคุณภาพดี เพื่อบริโภคในครัวเรือน และใช้ในอุตสาหกรรมทั้งในและต่างประเทศครับถึงแม้การเพาะพันธุ์อ้อยนั้นจะต้องใช้เวลานาน พี่ๆ kbs ก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป เพื่อส่งเสริมการปลูกอ้อย และสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้เกษตรกร ไปพร้อมๆกับการสร้างอ้อยที่ได้คุณภาพ เพียงพอต่อการผลิตน้ำตาลทราย เพื่อส่งความหวานสู่ผู้บริโภคต่อไปยังไงล่ะครับ ถ้างั้น Cane Jang ขอตัวไปให้ความหวานก่อนละกันนะครับ บ๊ายบาย